สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่น้องตอนนี้นะคะ
สวัสดีครับ
สัญจรมาพอกันกับพระเอกแต้มสีค่ะ
เออ
แบบว่า อ่าบ่ได้นัดหมายเนาะ
แม่นกับพวกหัวเสได็มาพอกัน
บ่รู้พร้อมบ่รู้พร้อมปกติ ปกติพี่ก็บ่ได้มาอันเอ็นไว้เด้
แมน
บัดนี้อีพี่นี่มีเยนุเอ้ยมีเยนุได้บอกว่านิมนต์เด้อ
แต่ว่าแมน อี พี ที่แล้วอะถามอยู่ว่ามาบอเพราะว่าข่อยมาเสียงวิวหัวว่าหัวเจ้ามาอยู่นี่ได้ถามหาว่ามาบอบ่ได้มาเพราะว่าเขาบ่ได้เอาเจ้ามาเนาะ
อืม เออบ่เฮาไม่เฮาบ่อยู่ไหมเฮาบ่ได้บ่กล้า
แต่อี พี นี้บอส เออบอสเลยได้มา อี พี นี้เลยเจอกัน อี พี นี้นะครับ
แม่นค่ะพี่น้อง ว่าแต้มสีคือรอแท้วะ
อุ้ยไม่ใช่
เธอจอยลงบ่
บอจอยไม่อ้วน
ซ้ำเก่าหรือน้ำหนัก
น้ำหนักทำเก่าน้ำหนักบ่เคยเกินหกหกสิบสองโอ้ยสวัสดีครับบาย
อ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เธอมากับไผเนี่ยอันนี้
มากับเจมบอล
เจมส์บอนด์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแล้วก็ผู้จัดการ
ครับ
เออมาลองการเด้อ
มา สะอ่อนเนาะมีหัวผู้จัดการ
ผู้จัดการ
มานั่งนี่ก็ได้มี
แต้มสีแต่ว่าธรรมดาเด้พี่น้อง
นั่งรถนั่งรถ
เออ
ว่าธรรมดาเด้แต้มสีอ้ำ ผมเห็นหรือผมปลอมนั่น
ใจล่ะ
นี่แม่ ผมเด้อเนี่ยแม่
ผมแท้ดิจะผมบอกไม่หยังไม่บ้าบ่
เอามันคืออั่น แบกดีแท้สะดอกสีมันก็งามแต่สะดอก
เอา เข้ากันยอมสีมาเนาะนะครับพี่น้องก็คือได้สัญจรมาเจอกันที่เก่าเนาะวงการหมอลำเฮา
จักปีแล้ว
รับแขกมาเนาะ
ฮะ
รับแขก
รับแขกเดี๋ยวเจ๊เป้า
อัน
เดี๋ยวแล้วไม่ยินดู
จักปีแล้ว
ไม่ยิไม่ยินดูแล้วไปเป็นพิธีกรเนี่ย
อ่าตั้งแต่อยู่โรงสาวน้อยเนาะ
อืมหลายปีแล้วเด้ห้าสี่ห้าปีแล้วเด้
ไอ้บางหันแล้วเป็นพิธีกร
แม่นสี่ห้าปีบ่ได้พอ
สี่ห้าปีแล้วครับพี่น้องแต่ก่อนก็อยู่กับอยู่น้ำกันตลอดเนาะไปงานน้ำกันกินข้าวน้ำกันนอนน้ำกันตลอด
ไปล่ำกับไปขั้นเดียวกัน
เออคุณเก๋สุพัตราจะเป็นแม่ครัวประจำโตเด้
เป็นหอดคนขับรถ
เออเพราะว่าเพราะว่าอยากกินหยังก็คือคุณเก๋เป็นคนเฮ็ด
อืม
แล้วก็ เออรถส้นกับย้อนเก๋นี่ล่ะ
อย่าว่ารถส้น
อีจุ๋มจิ๋มนั่น
อันรถยางแตก
เออ
เออแต่ว่า
บอไปตำด่าเขาก็ตำ จะจื้อแต่บอตำด่าเขาอยู่เมืองเลย
เออ
อีจุ๋มจิ๋มไปหาด่าเขานั่น
อันนั้นเขาเบรกบ่อยู่เขามาเขามาปาดหน้าเฮา
เออ เออ
เอออันนั้นเออมันไปไสละเฮ้ยจุ๋มจิ๋ม
อยู่กรุงเทพฯก็
ยังอยู่อยู่บ่อืมคิดฮอดมันอยู่เด้คือมัน
ยังอยู่ยังอยู่เออ ว่า เอ็มจี เอ็ม บี เอ็ม
ไม่มัน บี เอ็ม สี บี เอ็ม สีเขียว
เออ
ไอ้เริ่มใจบดีแล้วพวก
ไปจังใดบัดนี้มาจังใดบัดนี้เธอไปอยู่ไส
ยังว่าอะไรอยู่ใส่ครับพี่น้องก็คือก็ก็คือไป
อ๋อจอดอยู่
เจียมเจียม
ถ้าเขาเขาเจ้าแบบว่าแม่นครับเขาเจ้าเอิ้นกลับไปคือยังเจ้าเสียคือยังไม่อยากได้รับเกียรติจากแม่โนเพิ่นเอ็นดูเฮาเพิ่นก็เอิ้นเฮามาซอยการใช้งาน
รับเชิญ อันฉันได้ยินมาว่าแล้วแล้วเฉียดอยู่ได้อีพี่วังหันว่าเธอหนีเออแล้ว
นี่กลับก่อนเออ เพราะเอาจังซี่เพราะว่า เขามีงานต่อครับพี่น้องคือมีงานที่กรุงเทพเจบอลมีงานถ่ายที่เวิร์กพอยต์ต่อก็เลยว่าขออย่าเด้อแม่เด้ออ่านร้องเพลงเสร็จปุ๊บเดินทางไปกรุงเทพต่อเพราะว่าอุดรกรุงเทพมันไกลอยู่เด้
บอกเพิ่นอยู่บ่ บอกเพิ่นอยู่บ่
บอกเพิ่นอยู่บ่ได้หนีกลับซื้อครับพี่น้องก็คือบอกเพิ่นอยู่ วันนี้ก็คือเต็มที่ จนถึงไลฟ์ปิดเลยจบเลยเออวันนี้ปิดเลย
เออ คือว่ามีอันอันเอียงก่อนสุดท้ายความละครเอียงก่อน
ละครนี่ยัง
เขาเขาเรียกว่าอะไร
ละครอย่าง
อันเจ้เขาเอิ้นหยังก่อนสุดท้ายมีมีละครหยังก่อน
ซีรีส์สั้นๆบ่
เออเขาเอิ้นอิหยัง
เขาเรียกว่า The Musical
อ๋อ The Musical นิดนึง
เออ แต่แต่ว่าวันนี้ไม่มีใครได้มาซ้อมเลยนะ
อ้าวโดดสดเลยหมดเลย
เออเดินสดเอาเลยค่ะมีแต่ปรมาจารย์นะคะมาพอกัน
เออเออเออ แม่อันนี้กับคุณครูได้นี่
ปรมาจารย์ด้านเดาวะ
อันนั้นก็คุณครูด้วยค่ะ คุณครู
สุดยอดเสียงได้หมดยุหัน
อืม
ผู้ใด
จะไม่ว่าแบงว่าให้แต้มจักเม็ดน้อยเสียงนั่น
เออเอาเอาเอาเหรียญเสียงยังบาทดู
อ่อนซ้อนเสียงอยู่
เป็นอย่างโอ้ยเบิ่งเสียงแล้วนี่เป็นพันเลย
เอออันนะโอ้
เออ
ยคุณครูอัน
อันนี้ปรมาจารย์เรื่องเสียงเรื่องล่ำได้พี่น้องเนาะ
อีหลี เสียงมันดีอีหลี
อืมอีหลีเสียงดีอีหลี
แต่ว่าฟังแต่เสียงอย่าเบิ่งหน้า
แต่โตบ่า
<laughs>
แต่โตแต่โต
เอาก็ได้หยอกพ่อได้
คนแต่บ่อยาก
เพิ่นเสียงดีอีหลีติดตามอยู่กันครับ
หยอกเขา พ่อเขาได้พ่อได้หยอกเขาเนี่ยเนาะเขาก็กัดเอาขึ้นหยังนี่
เออ อืมอืมไม่เพิ่นร้องเพลงอย่างนี้เพิ่นเก๋เพิ่นจะร้องเพลงอย่าง
อ่ามื้อนี้ร้องเพลงครูค่ะ กับ
ร้องเพลงครู
กับอ่าบ่าวบ่าวแม็ก
อ่าเบาแม็ก
อืมมื้อนี้เราบวชเป็นสาวพร
<laughs>
เราบวชเป็นสาวพร
เออ
อืม
สาวพรเป็นอย่างขึ้นเจินเถินเข้าชนะนี่เคยทำนะ
สาวพรแบบว่าบ่มีอันจะกินแหม
พ่อพ่อโบท็อกเลยบอกเรื่องไหน
บ่มีเงินเนาะก็บ่ได้เขาก็บ่ได้ขึ้นเคียงดูคือแต้มสีเนาะ
ไม่ไม่ได้ขึ้นจริงๆไม่ได้ขึ้นแล้วช่วงนี้ไม่ได้ขึ้นเลย
ก็บ่มีผู้ใดสนับสนุนเนาะสัว
ไม่ได้ขึ้นเลยกันช่วงนี้อีหลี
บ่ได้ไปไสอันแต่กี้เฮาก็เฮ็ดอยู่อันนำอันพี่คิวเนาะ
อืม
อันอิหยังก็คิวนีโอคลินิก
เออ
เวลาไปลำกรุงเทพเฮาผ่านโคราชเฮาก็สิได้ไปเฮ็ดฟรีจังซี้เนาะ
เออ เออเออ
อ้าวแต่ว่าช่วงนี้เฮาก็บ่ได้ไปไสคือ มันเป็นกลุ่มปิดค่ะพี่น้อง เพราะว่าเสียงมีหกเพิ่นทันได้เพิ่นทันได้ออกงานใหญ่เพราะว่าเพิ่นเลื่อนงานปีนี้ไปใส่งานปีหน้าหมดเลย
ออกงานครับ แต่ว่าแฟนคลับเนี่ยอยู่ในว่าแต้มสีเสียงยังหกอยู่เด้
เอ้ยแม่น
อ่า
เอ
ว่า
อ
ยินดีต้อนรับ
ในกลุ่ม อ่า
เออเออ จู้จู้ไว้จู้จู้ไว้เดี๋ยวมันสิเป็นกระแสดราม่าอีก
แม่นบ่ ในกลุ่มบอกว่าแต้มเสียเสียงหกมารับรองปังรับรองปังเพิ่นว่าเด้
อืม เออเออเออ
แต่กระบงว่าสิปังแค่บ่พี่น้อง
ก็สิบ่รู้ว่าสิเปลี่ยนชื่ออีกบ่ก่อยถามดูจักชื่อแล้ว
<laughs>
โอ้สะอ่อนเนาะบอกแล้วว่าไปอยู่หันมันสิได้เปลี่ยนชื่อ
บ่แม่นพี่น้องมันก็คือเพิ่นเพิ่นถ่วงเฮาเนาะเพิ่นทางเฮาก็เออคันบ่เฮ็ดก็บ่สบายใจก็เลยต้องเปลี่ยนตามครูบาอาจารย์เพิ่นพาเฮ็ดก็เฮ็ด
อืม จักจักชื่อก่อสองบ่
ชื่อเดียวเออสองชื่อ
สอง
ที่เทพกับทัศพล
อืม
ล่าสุดทัศพลแล้ว
บัดนี้คือบ่เอาอนุอนุไทยคือเก่า
อารมณ์ไทยนี่อยากได้คือเก่าอยู่
แม่นใช่ว่าเอาอนุไทยคือเก่า
แม่น
มันจะ
เอาจริงแล้วแม่ผู้ให้กำเนิดเนี่ยก็บอกว่าอารมณ์ไทยดีแล้ว
แม่น
อารมณ์ไทยมันเป็นแบบชื่อน่ารักน่ารักเขาวางสิบัดพอพอเปลี่ยนปุ๊บมันมันกับเปลี่ยนโฮกันเด้อีเด้พี่น้องอันนี้อันนี้เขาเอิ้นว่าวิจารณญาณเนาะเขาเอิ้นว่าความเชื่อของคนเนาะอันบ่จังแต้มนี่ก็เชื่อ
แม่น ประตูแอร์ออก แม่นคือ คือคือแต่กี้ก็มีคนท้วงอยู่เดะว่าเก๋สุภัตราให้ไปเปลี่ยนชื่อคือว่าตัวนั้นตัวนี้มันบ่มันบ่เป็นสิริมงคลจั่งซี้นะแต่ว่าเฮาก็ด้วยที่ว่าเฮาพ่อกับแม่เฮาตั้งมาจั่งซี้เนาะเพิ่นก็สิเบิ่งพจนานุกรมอยู่ดอกว่ามันมีความหมายอิหยังแหน่แม่นบ่ซั้นล่ะ
อ่าอ่าแม่น อืม แม่น เออเออ
เออแต่ว่าก็คือว่าล่ะไปอยู่หม้องเพิ่นเพิ่นก็ท้วง
แม่นมันก็ท่วง
อืมแต่ว่าเราไม่เอาก็ไม่เป็นอะไร
แต่ว่านี่ล่าสุดมีเอาเด้มีอีกเด้แต้มสีแต้มสีเอาเด้พงศิริเด้
อีกแล้ว จั่งซี้ มี
มีพงศิริ
เออ
มีเอาเด้
เออ
แล้วก็มี พงพิพัฒน์
เออ
มีอีกแล้วเด้
เออ
เพิ่นก็เพิ่นก็บอกเฮาแหละว่าเฮากับวันพุธเนาะ
อืม
พอพานมันต้องเป็นหลักให้เฮาแต้มสีอยู่เด้เพราะว่ามันมีคนอยู่ข้างหลังมีพ่อพานอยู่ข้างหลังหนุนเจ้าของอยู่
อืม อืม
จังซี่นะเพราะว่าเราก็ว่าเบิ่งเบิ่งแต้มมาตลอดว่าแต้มน่ะคนจะปังไปกว่านี้แต่ว่ามันก็ยังอยู่แบบนี้อยู่จังซี่นะแต่เฮาก็ไปลบหลู่เพิ่นเด้แต่ว่าเฮาก็กำลังก็เชื่อกับก็ทำตัวเองเหมือนกันไม่ใช่ว่าเชื่อหมดเลยแล้วก็จริงๆแล้วความความจะดังความจะปังมันต้องอยู่ที่เราด้วยพัฒนาตัวเองด้วย
ใช่
ในการร้องในการฝึกในการพัฒนาตัวเองในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นบุคลิกภาพด้านหน้าไม่ว่าจะเป็นรูปร่าง
ใช่ รูปร่างหน้าตา
อ่ารูปร่างหน้าตาเสียง
เสียง
ร้องทุกอย่างเด้รำร้องเพลง
อืม ถึงคุณจะเสียงดีแต่ว่าคุณไม่ไม่ไม่อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าบ่พัฒนาแบบว่าเพลงใหม่จังซี้เออหรือว่าจะอยู่แต่ซ้ำเก่าอืมก็ซ้ำเก่า
อ่า อ่าแมน ก็อยู่ของเก่าแมนครับทุกอย่างก็คือ บวกกับ ฝั่งความเชื่อกับความเป็นจริง
อืม
กับความเป็นเราบวกบวกกันมันจังจะเป็นผลผลลัพธ์ที่ที่ดีขึ้นนะครับคนที่ดังเนี่ยจำเชื่อว่าเขาก็ต้องมองตัวเองแล้วก็พัฒนาตัวเองด้วยเหมือนกันไม่ใช่ว่าร้องเพลงเดิมเนาะแม่นบ่นั่นล่ะ
อืม แต่กี้พี่ก็เคยมีเด้แต่กี้เรียนลำซิ่งเนาะไปอยู่ไปอยู่อันนั้นเพิ่นก็เปลี่ยนให้นฤมลคนอีสาน
อืม เออ
อืมก็บ่เอาคือเก่าก็มาเอาเก๋สุพัตราเสียงใสคือเก่าเพราะว่าหยังคือเฮาเฮาเคยใช้เสียงนี้มาแล้วของไผอีก
เออ เออ เออ
ได้ซองอีกแล้ว
เออ
โอ้ยสุพัตรางานหา
เออ
อืมโอ้พี่น้องบ่ได้พ้อกันโดนเนาะโอ
อืม้
ยบ่น่าจะมาแต่เว้นๆเนาะ สิได้
มา
ตำบักฮอกตำบักหุ่งเออ
เออมาแต่เว้นกับรอบที่แล้วเขาเคยมาแล้วเด้เขาหูแล้วว่า อ่าระยะงานหรือว่าตารางงานสคริปต์เป็นยังไงก็เลยมามาพอดีเวลา
อันก็เลยแวะแวะไปหาแม่ก่อน
แมนไปหาแม่ก่อน
แม่มานำบ่นี่
บ่ได้มา
โอ้
โอ้ยหมู่เพิ่นก็เฮ็ดไปกินข้าววันเพิ่นก่อนก็เลยแวะมานี่
มันจักกิโลไกลอยู่บ่
สิบโลบ่
สิบโล
สิบโล
โอ้โอ๊ย
บ่ไกล
เนาะเลยไปหนองหานนี่มันบ่ไกล
แม่สังไว้บ่ไกลเด้อยู่นี่
อืมเลยไปทางเพียปูบ่
โอ้โห
ทางเพียปูบ่
โอ้โห
บ่ฮู้จักซื้อบ้านเลยฮู้แต่ว่าจากสังไว้มาเนี่ยประมาณสิบโลได้อืม
เอ้าเพลงที่ใดแล้วเบิ่งสคริปต์ดู
สคริปต์เว้ยไม่มีสคริปต์เลยอยู่กับเจมบอล
เดี๋ยวเธอได้ดอกแคตอนเนี้ยอ๋อ
ตอนนี้เดนเฮ้ยเดี๋ยวแพ้แล้ว
มันมองนะ
อืม
เดี๋ยวเธอได้ดอกแคเดี๋ยวเด้อพี่น้องเก็บเบิ่งสคริปต์เพลงก่อน ค่ะพี่น้องคะเก็บเป็นคิวเพลงที่สิบ สิบ
สิบสี่
สิบสี่ตอนนี้ฮอดแปดเก้าแล้วแปดแล้ว
แปดแล้ว เออ
เอา สุดท้ายทิ้งท้ายให้แต้มสีค่ะ ฝาก
ผลงานบ่
ฝากหยังบ่เออฝากผลงาน
อ่าโอเคครับพี่น้องครับแต้มสีนะครับคือเก่าคนเดิมคือเก่าหั่นล่ะบ่ฮู้ว่าสิไปอยู่ไสเนาะพี่น้องเนาะมันเรื่องของอนาคตจริงๆแล้วก็คือเฮากับพยายามไตร่ตรองอยู่เพราะว่าแต้มอ่ะเคยตัดสินใจแบบไม่ใช่ตัดสินใจหรอกตัดสินใจเออตัดสินใจพลาดแล้วหลายๆเรื่องหลายๆอย่างตอนนี้เฮาก็อายุหลายขึ้นแล้วก็ได้ทบทวนหลายขึ้นนะครับเพราะว่าจะเป็นการเดินหน้าในวงการนี้ยังไงนะครับฝากพี่น้องซอยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้แต้มอีกสักคนเด้อครับเด้อ
ว่าตาย
บ่ว่าสิไปอยู่วงใดหรือสังกัดไสนะครับหรือว่าผลงานใดก็ตามแต่ฝากพี่น้อง
เว้าซ่าๆเว้าซ่าๆ
ฝากพี่น้องนะครับ ซอยเซียนะครับซอยสับสับ เห็นบ่ล่ะ
มันเว้าซ่ามันลิ้นรัวเว้า
เออ
เออ
ไว
เห็นบ่
นางสิเป็นคนแบบนี้คันเว้าซ่านางสิลิ้นลิ้นพันกัน
แมน ฝากพี่น้องซอยสนับสนุนทุกๆผลงานของแต้มกันแล้วกันครับ แต่ผลงานล่าสุดนี้ก็คือผลงานเพลงสร้างบ่ตายครับที่ช่องเปอร์เกตนะครับฝากพี่น้องไปกดฟังแล้วก็คอมเมนต์น้ำเด้อนะครับ ผลงานเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับ
อืมสร้างบ่ตาย
แมนครับเพราะว่าออกแล้ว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 
ออกแล้วมันบ่คอดไป อ๋อเดี๋ยวจะไปเปิดฟัง
ออกแล้วนะครับ ตอนนี้หนึ่งวันแล้วได้หนึ่งหมื่นวิวอยู่
อ๋อ โอ
อ่าพี่น้องไปซอยปันในฮอตล้านวิวเดี๋ยววะ
้ <laughs>
<laughs> นะครับเพราะว่าจะเป็นผลงานทั้งอ่าทั้งอ่าหมอลำหรือว่าทั้งไลฟ์สดกลุ่มปิดจากของกับมีเด้
อืม
กลุ่มปิดเดินตามเส้นทางพี่นะครับเขาเห็น อี พี ที่สามแล้วต่อไปเป็น อี พี ที่สี่นะครับ วันที่เท่าไหร่ฝากพี่น้องไปติดตามทางแฟนเพจที่ J Family Fan Page น้ำกันแล้วกันครับ เพราะว่าเราก็ทำไลฟ์สดเหมือนกันกับ เอ็น วาย อ่าเราเป็นไลฟ์สด ที เจ เหมือนกันนะครับ ฝากพี่น้องติดตามทุกๆช่องทางกันแล้วกันครับว่าจะเป็น YouTube TikTok Facebook นะครับแต้มสีคือเก่าคือเดิม
ค่ะ
อยู่วงใดเพิ่มเติมจังมาพอกันครับ
ค่ะอันอย่าลืมให้ไปนำในเด้อกลุ่มปิดเด้อ
อ่าโอเค โอเค
<laughs> เอาของพี่ก็มีเด้อเดี๋ยวสิเอิ้นมาอยู่เด้อบ้านบ้านหมอลำ
อ่าอ่า
อี พี สามนะคะเดี๋ยวจะมี
อ่าโอเค
อี พี สามอยู่นะคะ
โอเคโอเคครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวเก๋เตรียมตัวไปร้องเพลงก่อนนะคะ
ครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบา ย